สวัสดียามเช้าเดือนตุลาครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูหน่อกล้วยที่เคยปลูกไว้เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาเริ่ม โตไปได้เองแล้วนะครับเนี่ยฮะเริ่มแตกใบอ่อน2ใบใหม่ออกมาแล้ว ค่อนข้างกว้างนะครับ เนี่ย ก็ยังต้องลุ้นกันต่อนะครับ ตอนโตว่าเขาคืออะไรนะครับ นี่นะครับคือต้นเดิมของเขาเพื่อนๆคงจำได้นะครับ2ใบแรกเนี่ยนะฮะ แล้วเขาก็ตอนนี้เขาฉีกตัวออกมาจาก โคนต้นแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ดินเหมือนที่ผมบอกนะฮะตอนนี้หญ้าก็เริ่มกลับเดินคืบคลานเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับปลูกง่ายๆนะครับลงดินแล้วก็ เขามีพลังชีวิตอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็โตไปเองได้นะครับ ธรรมชาติเขาดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ทำร้ายธรรมชาติให้แย่ไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับต้นไม้สอนอะไรเราเยอะแยะมากมายนะครับ เขาไม่มีขาเหมือนมนุษย์เห็นไหมฮะเดินไปไหนก็ไม่ได้ เอาเขาลงไว้ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นไปตลอดนะครับเขาก็มีหน้าที่ แล้วก็ เติบโตไปได้เองนะครับ เขาสอนให้เรารู้จักรอคอยนะครับ บางอย่างเนี่ย วันแรกที่เราลงดินเข้าไปนะครับเราไม่เห็นหรอกนะครับว่าเขาจะเติบโตยังไงสายตาปกติของเรามันไม่สามารถที่จะดู เสี้ยววินาทีเล็กๆนะครับที่เกิดการเจริญเติบโตได้เห็นไหมครับ แต่พอระยะเวลาผ่านไปตอนนี้แค่2อาทิตย์นะครับ เห็นไหมฮะ โตขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เนี่ยฮะ ยอดแรกนะครับตอนนี้ก็ยัง เป็นเส้นๆอยู่นะครับ แต่นี่คือใบใหม่ ที่ออกมาสวยงามแล้วนะครับ เนี่ยนะ ธรรมชาติสอนเรามากมายนะครับ ดูแลธรรมชาตินะครับ ปลูกต้นไม้ นะครับช่วยๆกันนะครับ สวยงามนะ เห็นไหมครับลมเย็นๆวันนี้นะครับ โชคดีทุกคนนะครับวันที่1ตุลาปี2567นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีงาน ส่งตายายงานเดือน10ของชาวใต้อีกวันนะครับ วันนี้ก็แวะมาทักทายน้องต้นกล้วยนะครับ ขอให้ทุกคนได้ทำอะไรสำเร็จง่ายๆกล้วยๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ลากันไปก่อนที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงกับ กล้วยหน่อนี้ที่เราลงไป2อาทิตย์นะครับ แล้วก็เติบโตเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ พื้นดินก็ยัง ง่ายๆช่วงนี้ดีนะครับตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยรดน้ำเลยนะ ฝนเขาก็ลงค่อนข้างจะถี่นะก็เลยง่ายหน่อยนะครับ น่าจะอยู่ตัวลงตัวและรากน่าจะลงแล้วถ้ายอดออกมาแบบนี้แสดงว่าข้างล่างก็ขยายลงไปเหมือนกันนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ